เอาละตีมีหลุด ขอแค่นี้ได้ไหม <laughs> เคยกำลังสงสัยมาเล่นเทลอะไรแรงนี้ <laughs> เพื่อนสงสัยเพื่อนสงสัย
It's your turn to pick.
ขอได้ไหมขอแค่ไว้ใจ นะขอแค่ไว้ใจ ไหว ไหว ขอแค่ไว้ใจ โอเค โอ้แล้วฮีโร่โหดจังอะ <laughs> ฮีโร่โหดจังอะ ซิปนี่ตัวแปรเลย มาครับวันนี้ตามชื่อคลิปเลยเทวนะ2ที่แตกครับเซตรูมพลังแฝงตามนี่เลย ตัวแปรสำคัญคือตีมี่ครับตีมี่เกี่ยวอะไร <laughs> เอาตอนนี้เนี่ยตีมี่นี่เป็นสุดยอดของโรมซีซั่นนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูความเก่งของตีมี่กันนะครับซึ่งตีมี่เนี่ยมันจะคอย boost ตังค์เราด้วยนะครับ เกมนี้ขึ้นเกมด้วยสูตรนิดนึงนะครับเอาโรมที่มี stun เนี่ยมาอยู่เลน carry ก่อน นะถ้าคาเฟ่เขาเดินพลาดหรืออะไรยังไงเนี่ย มีโอกาสได้ first blood ได้เลยนะครับหรือไม่ก็สฟิกเกอร์นะครับ ถ้าเสีย flick ปุ๊บโอ้โห
Timing, you rascal.
ต่อได้ป๊อปต่อเลย
You'll bite the dust one day for your recklessness.
เฮ้ยตีมี่ใจร้อนกำไม่สุด
Far as the smoke reaches!
อ่ะพอทีนี้เรากวนเขาได้ใช่ไหมเราเคลียร์เขาได้ก่อนแล้วก็เอามาตีพวกนกพวกมังกรต่อได้นะครับ มันมีอะไรให้ตีเยอะกว่าตรงกลาง ตรงเนี้ยได้เปรียบละแถมเราได้ตัดทรัพยากรเขาด้วย
I love
เอ้ยเปิดเกมมาสวยครับได้ first blood รวมถึงเขาอยู่ตรงกลางอยู่นะ อยู่ตรงกลางอยู่ ฟาร์มไปฟาร์มไป
Make
<laughs> ตีนะครับ เอ้ยได้ flicker คาเฟ่ พอได้ปุ๊บไล่เลยครับ คาเฟ่เด็กคีบเต็มกองเลย <laughs> เต็ม wave เลยทีนี้ รู้นี่เขา Dark Slayer อยู่นะ มาเรามังกรกัน
Timing, you
ต้นเกมได้มังกรคุ้มกว่านะครับได้มังกรคุ้มกว่า
is coming.
แต่ timing เขาจบบนก็อันนี้ก็ช่วยไม่ได้ พิกซี่ลงเขายังอยู่ตรงกลางอยู่นะครับ จังหวะมาแล้วครับ แล้วตดพลาดทีนี้ โอ้ผมก็ตีไม่โดน <laughs> skill พลาดนะเยอะ โอเคครับยังได้ trade อยู่ครับผมได้ trade อยู่ได้ trade อยู่แต่ว่าซิปได้ kill ผมนะแต่ผมได้ kill คาเฟ่นะ นี่คุ้มนี่คุ้ม เฮ้ยโอ้โหแล้วมูหลายเขาสวยจัด เกือบได้2แล้วเนี่ย เอาเรื่องจัด
Who is disturbing my sleep?
ยาวตอม <laughs>
The land of smoke.
อ้าวลูก เอ้ยซ่าด้วย
Far as the smoke reaches.
เรียบร้อยครับยี่ เฮ้ยแล้วคาเฟ่ไปข้างบนเลยเนี่ย
Though I wish to bring peace, guarding the forest is far more important.
โอ้แกโยกเลนเลยเหรอ เห็นไหม
คาเฟ่เป็นเลนบนเลยเหรอ
ตีแรงเหมือนกันนะดอกละ160กว่าเนี่ย
Blaze my trail!
An enemy has been defeated.
Who is disturbing my sleep?
You have defeated an enemy. Double kill.
ขอบคุณสำหรับไฮไลท์ครับผม
Triple kill.
โอ้
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เวรกรรมละ <laughs> ไฮไลท์ได้แป๊บเดียว <laughs> แตกเลย
I love the lingering smoke.
An ally has been defeated.
ไม่ต้องบอกว่าเขากิ้งสวยเขากิ้งสวย กิ้งเปลี่ยน position
เรียกกระซกบู
May Butterfly and Yorn bring peace to humans.
โอเค เฮ้ยผมมีตีมี่นะใจเย็นนะ
Ultimate.
เอา ปล่อยเลสเลยเหรอ
Far as the smoke reaches!
ถ้าปล่อยเอา ถ้าปล่อยเอา เอ๊ะนี่5 ทีเงินนำ 3,000 แล้วเนี่ย แต่ก็สูสีนะแต่เงินนี่ดีไปไกลแล้วนะ เขาไปกระจุกตรงกลางเยอะ กระจุกตรงกลางเยอะ แครี่ไม่ได้ฟาร์มเต็มที่
All demons are born of suffering and evil desire.
เฮ้ยกิ้งยัดกลางเลยเหรอ เกินไป เงินผม 4,300 เนี่ย ซัดเลยครับผมตรงกลางน่ะ ของมาเต็มเลย โอ้โหอย่างแรง
Enemy ultimate. An enemy has been defeated.
ก่อนจะยิงฟรีได้นี่ต้องรวยก่อน
Kill.
<laughs>
You're in my sight!
An enemy has been defeated.
รวยครับ ผม แต่ซีมัน <laughs> ปาดึงแม่นจัง ปารัวๆเนี่ย เฮ้ยงกคีบด้วยอะไรเนี่ย
Ultimate.
Behind me, you rascal.
<laughs> อะไรครับเนี่ย
You'll bite the dust one day for your recklessness.
เจอเลยก็ยิงครับผมได้เลยคืนด้วยติดโดนมา5 เมตรนี่คุ้ม
Smoke is coming.
ได้เลยคืน
Your team has destroyed a tower.
โหแรงจัด
Far as the smoke reaches.
โอ้ตอนนี้เงินนำ 5,000 แล้วเนี่ย
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ขอเล่นเลยแล้วกันนะครับ ขอเล่นเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้เงินผมรวยกว่าป่าประมาณเกือบ 2,000 ขอเลสไปเดินเกมเลย
What a wonderful delight.
แค่นี้ถ้าหากรวยกว่าป่ามากๆนี่สามารถขอเลสได้ตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนะครับอยู่ที่ว่าเกิดหรือยังถ้าเกิดแล้วปุ๊บขอได้เลย โอ้โห
Though I wish to bring peace, guarding the forest is
มังกรหลุดแฮะ รอ skill ก่อนครับผมไม่ต้องรีบเข้ารอหนึ่ง
An enemy has been defeated.
ก่อนรอหนึ่งก่อน
An ally has been defeated.
โอ้ไม่โดน แต่ได้อยู่ครับผม
Onslaught.
เกมนี้ตัวบาร์เขาเยอะนะครับผมเลยขึ้นเป็น
Smoke is coming.
บล็อกเก็ตสเปียร์มาก่อน ไปนี่ไปแล้วครับ
Hail my true form!
An ally has been defeated.
ใส่สุดจัด
Your team has destroyed a tower.
I'll turn you into my incense.
Bloodbath. Double kill. Your team has destroyed a tower.
แถวข้างแถวข้าง <laughs> แล้วก็บอกเฮ้ย คิดถูกที่ยกให้
Slayer have evolved.
ที่ถูกที่ยกให้
Cannoneers have spawned.
ตอนนี้ผมรอดับแดงนะครับ
Far as the smoke reaches,
Dark Slayer has been defeated.
thick smoke is coming.
อันเล็กกินแป้น
Does this suit you?
มูลาอยู่ข้างบนวาร์ปตรงบัฟแดง
The land of smoke.
ตอนนี้ขาดดับแดงครับ
All demons are born of suffering and evil desire.
ขาดนิดเดียว เหมือนขาดนิดเดียว เดี๋ยวไปด้านล่างต่อตอนนี้เลนบนนี่มีคนทำเวฟไปส่งแล้วนะ ตรงกลางใกล้จะโดนลูกเคลียร์นะครับ
Dark Slayer has been summoned.
อันนี้ผมปล่อยกลางนะครับ พอปล่อยกลางปุ๊บเลนกลางก็โดนเคลียร์นะเขาจะไปทำบนต่อเดี๋ยวคลิปมันจะเข้า
May Butterfly and Yorn bring peace to humans.
3 ทางนะ ตอนนี้ผมขาด100 กว่า
Far as the smoke reaches, you're in my sight!
เฮ้ยมูลาดมา
Feel my wrath!
โอ้โห
Legendary!
มูลาดหายยังไว
Has destroyed a tower.
หายไวจัด ดาว ใหม่อะไรครับเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ตีนท้ายรู้สึกว่าความโจมตีผมน้อยไปนะเลยขึ้นมอร์นิ่งมาไปยิงคลิปเลย
Enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โอ้เข้าไปครับ เอาเฟซ้าย โอ้โห เฮ้ย
Legendary!
I'll turn you.
โอ้ โคตรแรง <laughs> คนละ2 นัด เกมนี้เนี่ย40กว่าดาวเลยนะครับ แต่ว่าเล่นง่ายๆมากเลย เพราะว่าติมี่มันหลุดนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเห็น rank ไม่ค่อยสูงมากนะครับ อย่างเช่นพวกไม่เกินคอน20 ดาวนะครับ ก็รู้สึกว่าติมี่หลุดบ่อย แล้วก็คนเล่นเทลเยอะด้วยนะครับ ก็ลองเอาติมี่ไป roam ดูนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับ ก็เดินเลี้ยงๆไป ให้เทลมันทำฟาร์มไปแค่นั้นเอง เล่นง่ายแหละ คือเทลเป็นตัวฮีโร่ที่ยิงข้างในอยู่แล้วนะครับ ยิ่งถ้าหาก มีติมี่มาบูตังให้เนี่ย ของก็ได้ไว พอได้ไวปุ๊บเนี่ย damage มันก็จะแรงตามไปด้วยนะครับ ถ้าแบบเราของเรานำเขาเนี่ย เรายิงแป๊บเดียวก็แตกแหละ นะครับ เนี่ยก็เล่นอย่างเงี้ยก็เล่นทำฟาร์มไปเจอหน้าก็ยิงแค่นั้น <laughs> ลองเล่นดูลองเล่นดูนะครับเล่นง่ายดี น่าจะเป็น combo เก็บดาวชิวๆแบบสำหรับคนที่ rank ไม่สูงนะครับลองเล่นดู อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!